อะไรแล้ว
พี่จะบอกว่าพี่ไม่ใส่เลยเหรอ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยช่วงหลังเราก็จะมาเล่นเกมกระดานโดเนทพีชีพ
ทำไมเดี๋ยวนะทำไมตอนนี้ช่องแชทก็คือสนใจคำถาม5,000
ก็แค่สีกางเกงใน
มันน่าอาย เริ่มคลาสน่ารักแล้วมันได้ไป
ก็ดีไง ไปเที่ยวใน
ช่วยด้วยหลอดแทงแล้วไปนะหยุดได้แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยก็ได้ตัวจัง
มันต้องแถมคำตอบไม่เดี๋ยวตอนนี้นะคุณน้อง
เกินยัง
อ่ะสีกางเกงในที่ใส่ตอนนี้
ไม่รู้ว่าไม่อยากว่านะ
แต่ตี
อะไรแล้ว สีฟ้า
อุ๊ยสีฟ้าจดไว้นะพี่เทพใส่กางเกงในสีฟ้า
มันก็มีเหตุผลอื่นแต่ไม่พูดดีกว่า
ทำไมอ่ะพี่วันหลังไปทีพี่ว่าน้องอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเกิดทำไมเดี๋ยวจะเกิดทำไมเดี๋ยวพูดเราไปเล่าเนี่ยเดี๋ยวพูดเราไปเล่าเนี่ยทำไมต้องใส่สีฟ้าเดี๋ยวพูดสิ
อย่าพูดนะพูดไม่ได้
ก็แบบเผื่อใครอยากรู้แบบโดมาแบบมาทีเดียว10,000อะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องหรอก
บ้าเหรอหมื่นใครจะไปอยากรู้เล่า
หลายๆอย่าง
พูดเลยครับ
อย่าไปตอนนี้นะคุณลูก คือว่า ปกติใส่ชุดนอน ก็เลยไม่ได้ใส่อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่ใส่สีฟ้าเพราะว่ามีประจำเดือน
แต่ว่าพี่เทพก็คือไม่ใส่กางเกงในเพราะว่าพี่เทพก็คือใส่ชุดนอนตลอด
ก็ไม่ถึงกับตลอดแต่ส่วนใหญ่ตอนทำงานมันก็ดึกแล้วก็คือไม่ได้ใส่
พี่จะบอกว่า พี่ไม่ใส่เลยเหรอ แล้วเวลาออกไปข้างนอกกับทีมงานนี่คือใส่บ้างไหมเนี่ย
ใส่สิแต่บางทีไปเซเว่นก็ไม่ใส่